วันนี้แฟนฟุตบอลไทยไม่เหงานะครับ มีฟุตบอลช้าง FA ครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายดวลแข่งกันนะครับ ฟุตบอลน็อกเอาท์ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ แล้วก็วันนี้เนี่ยซัดกันถึง 16 คู่นะครับ 32 ทีม เริ่มเตะกันตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลยทีเดียวนะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยคู่ใหญ่ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าทีมไทยลีกเจอกันไม่กี่คู่เท่านั้นเองนะครับ ถ้าไล่เรียงไปจากตอนบ่าย 3 โมงเนี่ยนะครับ ทีมในไทยลีกก็จะมีนครปฐมยูไนเต็ดนะครับที่จะไปเยือนอุดรธานีซิตี้นะครับก็ค่อนข้างเหนือกว่าคือไม่น่าจะมีความพลิกความคาดหมายอะไรนะครับ ขณะที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก็จะไปเยือนสุรินทร์ซิตี้นะครับใน T3 ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะพลิกล็อกอีกเช่นกันนะครับ เชียงรายในบอลลีกก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ผมก็ดูว่าทั้ง นครปฐมทั้งเชียงรายแม้ว่าจะเตะเร็วบ่าย 3ร้อนหน่อยนะครับ ไม่คุ้นไม่ชินแต่ว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ มี บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ จะเตะตอนบ่าย3โมงนะครับ ไปเยือนอุตรดิตถ์ศักดิ์สยามนะครับ ก็คู่นี้แฟนบอลรู้สึกว่าจะแน่นเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็คือปลุกกระแสแฟนบอลได้อยู่แล้วเวลาบุรีรัมย์ไปเตะที่ไหนนะครับ แต่ว่าเรื่องของผลการแข่งขันที่จะพลิกความคาดหมายเนี่ยผมมองว่าดูยากนะครับ บุรีรัมย์แชมป์เก่าก็น่าจะตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันไปเลยครับ6โมงเย็นครับทีมไทยลีกเจอกันสุโขทัยจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาในไทยลีกเมื่อ2แมตช์ที่แล้วนะครับเป็นเมืองทองที่บุกไปชนะ มาเจอกันในวันนี้เนี่ยผมว่า มันก็น่าจะสูสีสู้กันได้สนุกเหมือนเดิมนะครับสุโขทัยก็ดีขึ้น เมืองทองตั้งแต่บิลอสโยสิกเข้ามาก็ยังไม่แพ้ใครนะครับ ผมว่าคู่นี้โอกาสที่จะลุ้นกันถึงฎีกามีความเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าเมืองทองน่าจะเข้ารอบได้ แล้วก็น่าจะชนะใน 90 นาทีด้วยนะครับ น่าจะย้ำแค้นชนะสุโขทัยได้ครับ ส่วน ทีมไทยลีกทีมอื่นๆนะครับ อีกคู่หนึ่งที่เจอกันพีทีประจวบมาเจอกับราชบุรีนะครับพีทีประจวบเริ่มฟื้นแล้วนะครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับมาทำทีม แล้วก็คู่นี้เจอกันในไทยลีกก็เป็นเกมแรกของฤดูกาลซึ่งโค้ชโอ่งทำทีมก็ชนะราชบุรีด้วยนะครับราชบุรีเล่นเกมเยือนติดๆกันมาตลอดนะครับวันนี้เนี่ยพีทีประจวบเล่นในบ้านผมว่าพีทีประจวบสภาพฟื้นแล้วครับจะย้ำแค้นเอาชนะราชบุรีได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมองอย่างนั้นนะครับขณะที่1ทุ่มตรงนะครับทูแบงค็อกยูไนเต็ดจะเจอกับสมุทรปราการซิตี้ในไทยลีก2นะครับทูแบงค็อกเนี่ยตอนนี้ฮอตเหลือเกินครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่ทีมถือว่าลงตัวมากผมว่าปีนี้พวกเขามาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆก็คิดว่าทูแบงค็อกน่าจะไม่มีปัญหากับการเอาชนะสมุทรปราการและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับส่วนคู่บิ๊กแมตช์นะครับจะเป็นการเจอกันในเวลา1ทุ่มตรงครับชลบุรีจะพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับคือตามชื่อชั้นเป็นบิ๊กแมตช์เพราะว่าเป็น2ทีมในไทยลีกมาเจอกันนะครับก็คู่นี้เพิ่งจะเจอกันในลีกมานะครับเป็น BG ปทุมที่บุกชนะด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมว่าชลบุรีเองก็ยังน่าจะฟื้นลำบากนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยก็มีอยู่จำกัดนะครับโค้ชแบงค์ณัฐวุฒิเนี่ยเข้ามาเป็นกุนซือขัดตทัพเนี่ยตัวผู้เล่นก็เปลี่ยนไม่เยอะครับดูตัวต่างชาติเนี่ยอามาดูออตตาล่าเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นนะครับมีวิลเลียนลีล่าแล้วก็นักเตะไทยพวกกฤษดากาแมนนะครับอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมคือตัวค่อนข้างจำกัดขณะที่ BG ปทุมเนี่ยฟอร์มของพวกเขาก็ถือว่าดีมากในลีกนะครับแม้ว่าล่าสุดจะเสมอบุกไปเสมอขอนแก่นแต่ว่าโดยรวมศักยภาพค่อนข้างที่จะดีครับธีรศิลป์ แดงดามีโอกาสที่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับ อิกซานฟานดี้ก็กลับมาแล้วนะครับนักเตะอย่างดานิโลอาเวก็กลับมาเจอทีมเก่าด้วยนะครับตัวผู้เล่นค่อนข้างครบสารัตอยู่เย็นอะไรพวกนี้นะครับอยู่กันครบวิกเตอร์การโดโซนะครับอาจจะมีประตูที่ ใครกิติพงษ์ภูแถวเชือกอาจจะยังไม่ฟิตเท่านั้นเองนอกนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับชนาธิป สรงกระสินธ์ก็เจ็บอยู่แต่ว่าสภาพทีมโดยรวมก็โอเคผมก็เลยมองว่าวันนี้ บีจี ปทุมก็น่าจะย้ำแค้นบุกชนะชลบุรีได้นะครับแล้วก็ตีตั๋วผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับก็รอลุ้นกันดูแล้วกันนะครับฟุตบอลน็อกเอาท์อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าดูตามชื่อชั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่น่าจะมีพลิกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทีมจากไทยลีกเองไม่ได้เจอคู่แข่งที่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับลำพูนวอริเออร์อย่างเงี้ยก็เจอกับ MS นครศรี นะครับซิตี้นะครับก็ดูแล้วก็น่า จะผ่านได้นะครับดูแลทีมไทยลีกวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแต่ว่าย้ำนิดนึงนะครับว่าฟุตบอลถ้วยเจอกันโควต้านักเตะต่างชาติจะยึดตามโควต้าของลีกรองนะครับเพราะฉะนั้นบางคู่มันจะลงได้ไม่เต็ม max ก็รอลุ้นรอเชียร์ครับเอฟเอครับวันนี้ซัดตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเลยครับ